พอมันไม่ work เนี่ยผมก็เลยจะลองใหม่นะครับ ผมลองอย่างนี้ก็แล้วกันนะ สมการที่หนึ่งนี่ไม่รู้เป็นการบอกใบ้อะไรหรือเปล่านะครับ สมการที่หนึ่งนี่เหมือนเขาจัดรูปให้เป็น y เท่ากับ แล้วก็เป็นพวงเลยทางขวานะครับ ผมก็เลยเอางี้แล้วกัน สมเอาผมเอาสมการที่หนึ่งอ่ะ ใช้ในการหา ใช้ในการหา y กันละกันนะครับ อ่าผมก็เอามาจัดนะครับ สมการที่หนึ่งผมใช้ในการหา y ใช่ไหมมันก็จะเป็น y เท่ากับลบ x กำลังสองใช่ไหม แล้วก็บวก x ใช่ไหมครับ แล้วก็ บวก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับอ่าผมเอาสมการที่หนึ่ง มาหา y นะครับ แล้วเดี๋ยวสมการที่สองผมใช้ในการหา x แทนนะครับ สมการที่หนึ่งก็ดึงมาเลยนะครับลบ x กำลังสองบวก x นะครับบวก เจ็ดจุดเจ็ดห้า สมการที่สองเนี่ยเอาอีกมี x อยู่สองตัวจะใช้ x ตัวไหนในการหา ก็สมมุติว่าเขาอาจจะแอบบอกใบ้มาแล้วว่าใช้ตัวนี้นะยึดเอาไว้หา x นะครับอ่าผมเพราะฉะนั้นผมใช้ตัวนี้นะ ก็แปลว่าสมการผมเนี่ยหน้าตามันจะออกมาเป็นอย่างนี้ มันจะกลายเป็นว่า y y นะครับบวกกับ ห้า เอ็กซ์ วาย ใช่ไหมทั้งหมดนี้ถูก square root เอาไว้นะครับ ทั้งหมดนี้ติด square root เอาไว้ นะครับ โอเคไหม ตามไม่ทันบอกนะครับ อันนี้ผมก็ใส่สัญลักษณ์การวนรอบเอาไว้ด้วยนะครับเป็นรอบที่ i อะไรนี้นะครับใส่ไปด้วย โอเค โอเคนะครับ ลองดูสินะว่ามันจะ work ไหมนะครับ save ก่อน เดี๋ยวไฟล์หาย เออเรายังคงเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดสอง อ๋อเมื่อกี้เรายังไม่ได้ลองไอ้นี่เลยว่าเปลี่ยนค่าเริ่มต้นแล้วจะ work ไหมแต่แต่ถ้า convert เอ้ยถ้า diverge แบบนี้นี่ไม่น่า work แล้วล่ะ เนาะ ยังไงก็ไม่ work แล้วนะครับอ่ะงั้นก็เราก็ทำแบบนี้นะครับที่เราเตรียมไว้นะ เอ่อ ขอย่อนิดนึงนะจะได้ copy สูตรได้ ค่า x เราผูกสูตรจากตรงนี้นะครับ square root นะครับ sqrt นะครับ square root ของ yi นะครับ บวกห้าคูณ x คูณ y นะครับห้าคูณ x คูณ y ปิดวงเล็บ นี่คือสมการที่ใช้ในการหา x ถัดมาสมการที่ใช้ในการหา y ผมทำแบบ จาโคบี้ก่อนนะกันนะรอรอบก่อนนะ อันนี้ก็จะเกิดจากลบของ x กำลังสองนะครับตอนนี้ใช้จาโคบี้ก่อนนะใช้ x เริ่มต้นก่อนนะครับ ลบของ x กำลังสองนะครับ เออเดี๋ยวนะ เนี่ยเราต้อง recheck เนี่ยพอเราเขียนว่าเป็นลบของ x กำลังสองอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่ามันมองลบลบ x อ่ะเป็นก้อนเดียวกันอ่ะแล้วค่อยจับยกกำลังสองซึ่งมันไม่ถูกนะครับ มันต้องตรงนี้ใช่ไหมมันต้องเป็นลบของไอ้ x เนี่ยกำลังสองใช่ไหมเอ่อต้องเขียนอย่างนี้เอากำลังสองยัดไปในวงเล็บแบบนี้เอาอ่านี่ต้องเป็นแบบนี้ลบของ x กำลังสองนะครับ บวกกับ x ใช่ไหมแล้วก็บวกกับจุดเจ็ดห้านะครับอ่าโอเค ก็ได้แบบนี้มานะครับ แล้วก็เราเปลี่ยนสูตรตรงนี้ใช่ไหมเราเปลี่ยนสูตรในการหา x ใหม่ y ใหม่นะครับ เอาอีกแล้ว diverge อีกแล้วอันเนี้ยรูปแบบนี้ก็ไม่ออกเว้ย อันนี้เป็นจาโคบี้ใช่ไหมก็คือรอรอบอ่าถ้าไม่รอรอบล่ะ แปลว่ามี x ใหม่เราใช้เลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะเอา x เริ่มต้นมาใช้ในการคำนวณ y ใหม่เนี่ยเราเอา x ใหม่มาใช้เลยดีกว่า ลองดูซิมันจะจะ convert ไหมนะครับ จะลู่เข้าหาคำตอบไหมอุ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ แล้วเมื่อกี้เราแก้สูตร y ไปใช่ไหมมีใหม่ใช้เลยอ่ะแล้วทำไมมันยัง error อยู่อีก สงสัยเป็น square root ติดลบอะไรแบบนี้ละมั้งเนี่ย อืม ใช่ไหมเพราะ y มันติดลบมานี่หว่าใช่ไหม x เป็นบวก ไม่ได้อีก อ่ะ ตายแล้ว จะเอา combination ไหนอีกวะเนี่ย ย้อนกลับไปดูสมการตั้งต้นสิ เนี่ย one point iteration มันจะน่าเบื่อแบบนี้แหละนะครับ มันจะแบบ โอ้โห หาจนกว่าจะเจอ combination ที่มันใช้ได้เนี่ยนะ มันก็จะเนี่ยแหละเหงือกแห้งนะครับ เอารูปแบบไหนต่อดี เมื่อกี้ตัวล่างเราใช้ x ตัวนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดสมการ เอ้ยไม่ใช่สิ อ๋อใช่แล้วไอ้สมการหา x เราใช้ตัวนี้ยึดเอาไว้ใช่ไหม ถ้าเกิดเรายึดตัวนี้ล่ะ จะออกไหมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะ อืม ถ้าเกิดสมการข้างล่างนะครับแทนที่เราจะยึดตัวนี้ในการวนหา x นะครับนี่เรากำลังดูสมการนี้อยู่นะครับ แทนที่เราจะใช้ x ตัวนี้ในการหา เราใช้ x ตัวนี้แทนขวามือจะเป็นอะไรนะครับ ถ้าเราใช้ x ตัวตรงนั้นแทน ขวามือมันก็จะเป็น x กำลังสองใช่ไหมครับ ย้าย y เป็นลบใช่ไหม แล้วก็ย้าย ห้า เอ็กซ์ วาย เป็นลบเหมือนกันไม่ใช่ย้าย ห้า วาย เป็นลบนะครับ ถูกไหมถ้าเราเอาสมการนี้ใช้ถ้าเราเอาตัวแปรตัวนี้ยึดเอาไว้นะครับใช้ในการหา x ก็แปลว่าขวามือผมอ่ะจะต้องเป็น x กำลังสองใช่ไหม ลบ y อ๋อต้องหารด้วย ห้า วาย ไม่ใช่ลบ ห้า วาย หารนะครับ ดูไปคิดไปมีกระดาษทดมีปากกาเขียนข้างๆด้วยนะครับ อย่าดูอย่างเดียวนะครับ ดูอย่างเดียวนี่คือ คุณรับความรู้จากผมไปได้ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรอกนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายข้อนี้เดี๋ยวจะเอารูปหนึ่งให้ดูว่าผมพูดถึงอะไรเมื่อกี้นะครับมันจะมี สามเหลี่ยมของการเรียนรู้นะ learning triangle อยู่นะครับเดี๋ยวเอาให้ดู อ่ะงั้นผมเปลี่ยน ผมเปลี่ยน อะไรอะสมการในการหา x เป็นตัวนี้ก็แล้วกันนะครับลองดูนะ ทำให้ดูเลยอ่ะตรงนี้นะครับก็จะถูกแก้เป็นอะไรนะ เป็น x กำลังสองนะครับตัวนี้นะยกกำลังสองนะครับ ลบกับ y นะครับ โอเคแล้วก็ ทั้งหมดนี้นะครับหารด้วย ห้า วาย ทั้งหมดนี้นะ หารด้วย วงเล็บของห้าคูณ y นะครับ อ่ะจะเป็นแบบนี้ ปึ๊บ นะครับ แล้วก็เราเปลี่ยนสูตรของ x ไปใช่ไหมเราก็เปลี่ยนสูตรของ x ในเซลล์ถัดไปที่เราจะเป็นต้นแบบในการลากนะครับ โอ้โชคดีจัง combination นี้ออกแล้วนะครับ ออกที่เก้ารอบนะครับ อ่า นะ error เราต่ำกว่าจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งอ๋อจริงๆมันต่ำกว่าศูนย์จริงๆมันต่ำกว่าจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ตรงนี้แล้วเนอะใช่ไหม เป้าเราคือจุดศูนย์ อะไรนะเดี๋ยวนะ เป้าเราคือจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งโอเค อันนี้คือเล็กกว่าแล้วแต่ว่า เอ่อ y ถึงก่อนละ แต่ว่า x ยังไม่นะครับ x ยังไม่ถึง ถ้าจะให้ถึงคู่กันก็คือตรงนี้นะครับ แล้วคำตอบของเราก็จะเป็นคู่นี้นะครับ ใช้เวลา แปด รอบนะครับ เอ่อ โอเคแปลว่าเราลองไปสอง combination จาก หก นะครับ ปรากฏว่า ไม่ work เลยไป work ตอน combination ที่ สาม นะครับ ยังเหลืออีก สาม combination ที่คุณเล่นได้นะครับ ลองกลับไปเล่นเองที่บ้านนะ ดูว่า เมื่อไหร่ converge เมื่อไหร่ diverge อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้มันจะมีประเด็นที่ควรจะคุยอยู่อีก พอสมควรเลยอ่ะประการแรกตอนนี้นะครับที่เราผูกสูตรเอาไว้นะ เราผูกสูตรในเชิงของ Gauss Seidel ใช่ไหมมีใหม่ใช้เลยนะครับ อันนี้ คือแน่ๆเลยตาม sense นะตามความรู้สึกเราอะพอเราได้ x ใหม่มาปุ๊บเราใช้ในรอบเดียวกันเลยเนี่ย แน่ๆเลยมันต้องเร็วกว่าถูกไหมครับ มันต้องเร็วกว่าจาโคบี้แน่นอน common sense มันบอกเราแบบนั้น ซึ่งของจริงก็เป็นแบบนั้นนะครับ ประการถัดไป เราจะเห็นว่าเวลามันมีมากกว่าหนึ่งตัวแปรเนี่ย มันก็เป็นไปได้สูงเลยแหละ ที่ว่ามันจะมีบางตัวแปรที่ เข้าถึงคำตอบอะ ก่อนชาวบ้านเขานะครับ ถ้ามันมีตัวแปรน้อยๆ อย่างในโจทย์เราเนี่ยมันมีแค่สองใช่ไหม ก็มีแค่สองเราก็คำนวณวนซ้ำไปได้เรื่อยๆนึกออกไหมครับ เพราะว่า อย่าง Excel นี่นะเราใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยนี่นะ ก็ลากเอาอะ เนาะ แต่ว่า หลักการที่ที่ ถ้าเราเป็นโปรแกรมเมอร์ที่ดี เขาจะทำกันเนี่ยนะ คนที่เป็นโปรแกรมเมอร์ที่ดีเขาจะทำกันเนี่ย ก็คือเขาจะทำแบบนี้ สมมุติว่าตัวแปร y เนี่ยมันเข้าถึงคำตอบไปเรียบร้อยแล้ว คือค่า error มันเล็กกว่า tolerance ที่ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาจะหยุดวน หา y แล้วอ่ะ คือจะไม่วนหา y อีกต่อไป รอบที่เหลือเนี่ยครับ รอบที่เหลือพวกนี้นะครับ เขาก็จะวนหา x อย่างเดียวแล้ว y มันก็จะนิ่งอยู่ที่ค่านี้ไปเลย นะครับ เพราะว่ามันเข้าถึงคำตอบแล้วนี่ใช่ไหม มันเข้าถึง error ที่ยอมรับได้ไปแล้วนี่นะครับ เพราะฉะนั้นในรอบต่อๆไปมันก็จะเขาก็จะเขียนโปรแกรมอะให้หยุดวนค่า y แล้วพอละ วนเฉพาะค่า x นะมันก็จะได้รอบที่ ไม่ใช่รอบสั้นหรอก มันจะเปลือง ทรัพยากรอะเปลืองแรงงาน เปลืองกำลังไฟฟ้าที่ต้องมาปั่น ซี พี ยู เนี่ยนะครับ น้อยลงใช่ไหมเพราะแทนที่เราจะต้องคำนวณซ้ำตัว y ซึ่งไปถึงคำตอบแล้วอ่ะ ก็ คำนวณเฉพาะค่า x ตัวเดียวนะครับ ประหยัดเวลาด้วยนะ มันก็จะทำให้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าเราวนแค่ x และไม่ต้องวน y ไม่ต้องแบบคำนวณตัวแปร y ซ้ำ ให้จินตนาการต่อไปอีกว่าถ้าเกิดคุณเล่นกับปัญหาประเภท ปัญหาประเภท ซี เอฟ ดี หรือว่า Finite Element ที่คุณจะมีสมการเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านสมการเนี่ย ไอ้การที่คุณวนทั้งล้านสมการทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งทั้งทั้งที่บางตัว มัน convert ไปเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นการเสียเวลาอย่างใหญ่หลวงใช่ไหมเพราะฉะนั้นโปรแกรมเมอร์ที่ดีเขาก็จะต้องเขียนโปรแกรมให้ เป็นแบบนั้นนะครับ ก็คือตัวแปรตัวไหนถึง tolerance แล้วนะ หยุด วนเฉพาะตัวแปรที่เหลือ ตัวแปรตัวไหนถึงแล้วก็หยุดอีกก็วนเฉพาะตัวแปรที่เหลืองั้นเวลาที่ใช้รวมทั้งหมดอ่ะมันก็จะสั้นลงนะครับ อ่ะเล่าให้ฟังว่าประเด็นพวกนี้นะครับ ทีนี้กลับมาข้อเดิมนะครับ เอ่อตรงนี้เรากำลังผูกสูตรด้วย Gauss Seidel อยู่นะ ถ้าเกิดเราผูกเป็นเอ่อ Jacobi ล่ะ แทนที่จะมี x ใหม่แล้วใช้เลย แล้วก็ใช้ x เก่ามัน ใช้ x เริ่มต้นในการคำนวณ x ใหม่ y ใหม่ทั้งคู่ก่อนนะครับ ดูซิว่ามันจะ convert ไหม แล้วถ้า convert มันจะ convert ตอนรอบที่เท่าไหร่นะครับ อ่าโอเค เมื่อกี้มันได้ตอนรอบที่แปดใช่ไหม โอ้ ได้เท่ากันแหละ อ่าไม่ไม่ต่างกันนะครับ โจทย์ข้อนี้เพราะบังเอิญว่าจะ Jacobi หรือว่าจะ Gauss Seidel เนี่ยไม่ต่างกันนะครับ ก็เข้าที่รอบที่แปดอ๋อ เข้าที่รอบที่เก้าก็กินไปอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่อันนี้มันเป็นแค่สองตัวแปรไง มันก็เห็นภาพว่าแค่รอบเดียว แต่ว่า ถ้ามันเป็นแบบที่บอกอะเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านตัวแปรเนี่ย มีผลเยอะนะครับ มีผลเยอะนะ โอเคนะครับ แค่เร็วขึ้นเสี้ยววินาทีอะไรเงี้ย รวมๆหลายๆล้านตัวแปรแล้วเนี่ย มีผลเยอะนะครับ อ่างั้นผมผมแปลงกลับไปเป็นรูปแบบของ Gauss Seidel ก่อนนะ ผม undo ก่อนนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ สี่สิบสามโอเค ได้ยัง โอเค อ่ะอันนี้ผม save ก่อน นี่คือวิธี one point iteration นะครับ จัดรูปสมการให้เป็น x เท่ากับอะไรสักอย่าง y เท่ากับอะไรสักอย่างนะครับ ก็คือสมการวนหา x ตัวหนึ่งวนหา y ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มาทำการทดลองดู ทดลองก็เนี่ยครับ ใช้ Jacobi หรือว่า Gauss Seidel ก็เลือกเอา Gauss Seidel ได้ Gauss Seidel ก่อนถูกไหมเพราะอันนี้มันเร็วกว่านะครับ ตรงนี้ถ้าเราเปลี่ยนค่าเริ่มต้นอะไรเงี้ยนะ ถ้าเราเปลี่ยนค่าเริ่มต้นบางทีมันอาจจะทำให้ปัญหามันเร็วขึ้นก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ แต่อันนี้เห็นไม่ชัดเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีแค่สองตัวแปร อ่ะ มีหลายอันนะที่ลองเล่นได้นะครับ ลองไปเล่นดูอีก combination ที่เหลือเงี้ยนะครับ x เท่ากับคำตอบผมก็เลยไปดึงเอารอบสุดท้ายตรงนี้นะครับ เป็นคำตอบ ตัวนี้นะครับ อ่า เป็นแบบนี้ โอเคก็เป็นนั้นเสร็จนะครับ วิธี one point iteration อืม เดี๋ยวนะกำลังนึกอยู่ว่ามีประเด็นอะไรที่จะหลงอีกไหม ก็ discussion เนี่ยไม่ได้เขียนนะครับ ใช้พูดให้ฟังเอาเมื่อกี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตอนสอบหรือเป็นตอน เอาจริงตอนเป็นตอนที่คุณส่งงานลูกค้า คุณก็ต้องอธิบายวิธีคิดวิธีให้คำตอบคุณใช่ไหมล่ะ อันนี้ต้องฝึกนะครับนะโอเคนะ วิธี one point iteration นะครับ ตามนี้มีคำถามอะไรไหมครับ ไม่มีก็ เดี๋ยวผมขอนาทีสองนาทีนะครับ ขอพักคอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้นวิธีที่เหลือนะครับ